มนุษย์ผู้หลับไหลย่อมไม่ได้รับโอกาสที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ ประโยคนี้มาจากหนังสือของริชาร์ดเทมพลาค่ะ เขาได้พูดถึงการมองหาโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันวันนี้เราจะมาลองดูเคล็ดลับการมองหาโอกาสที่ผู้อื่นมักจะมองไม่เห็น คุณจะต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนไม่ประมาท จะต้องมีความกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอ เราจะไม่นั่งเสียเวลาไปวันๆ และก็เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา สุภาษิตโบราณของชาวเซเนกัลได้กล่าวเอาไว้ว่า โอกาสที่พระเจ้าประทานให้จะไม่มีวันส่งถึงคนที่หลับไหล เพราะฉะนั้นจงตื่น การนอนเป็นเรื่องของคนขี้เกียจ เป็นเรื่องของคนโง่ และที่สำคัญเป็นเรื่องของคนจน เพราะฉะนั้นจงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คอยมองหาโอกาส คล้ายกับว่าเราเป็นนักล่าผู้หิวกระหาย คล้ายกับคนที่หิวโซ และเราอยากที่จะรวยแบบเต็มที่ รอบตัวของเรามีโอกาสที่คอยให้เราหยิบคว้า เพื่อให้เราไปสู่อนาคต ไปสู่ความสำเร็จอยู่มากมาย เพียงแต่ว่าเราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง เราจะต้องมองให้เห็นโอกาสที่มีอยู่รอบตัวเหล่านั้นค่ะ แล้วมีอะไรกันบ้าง มีเรื่องไหนที่จะทำให้เราสามารถแสวงหาขุมทรัพย์หรือว่าโอกาสนั้นได้บ้าง เราลองมาแยกให้เข้าใจง่ายๆเป็นข้อๆดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เวลาคือสิ่งสำคัญ ถ้าเรามัวแต่ชักช้า โอกาสก็จะหลุดลอยไป แต่ถ้าเราเร็วเกินไปก็อาจจะเสียเรื่องได้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของตลาดก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แฟชั่นก็ยังมีวันตกยุคเลยนะคะ สินค้าก็ยิ่งยังมีวันเสื่อมเลย เพราะฉะนั้นควรดูจังหวะของเวลาให้ดีค่ะ เพราะว่าเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่สอง คุณจะต้องเอาจริงเอาจัง ไม่มีใครรู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นวันเว้นวัน หรืออาจจะเป็นเฉพาะในช่วงเช้า หรือโอกาสอาจจะซ่อนอยู่ ช่วงใดช่วงหนึ่งที่เราจะต้องการมันเท่านั้น เราไม่สามารถจินตนาการได้ว่าโอกาสจะเกิดขึ้นตอนไหน มันอาจจะมากหรือว่าน้อย หากคุณเราต้องคอยที่จะทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา บางทีต้องอาศัยความชำนาญ เราถึงจะรู้ว่านั่นคือโอกาสที่เราควรจะได้รับ และตอบรับและทำมันอย่างเต็มใจนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม คุณต้องมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะว่าโอกาสจะซ่อนอยู่อย่างจำกัด หากเรามีความโดดเด่น เราเป็นคนที่มีความแตกต่าง เราไม่เหมือนใคร เรามีความสามารถพิเศษ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความไม่ธรรมดา หรืออะไรแบบนี้ ความโดดเด่นนี่แหละค่ะ จะเป็นที่ดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เราได้นั่นเอง ข้อที่สี่ คุณต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ การสร้างความมั่งคั่งเป็นทักษะอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และก็การมองหาโอกาส ใช้เป็นประโยชน์ ใช้ประโยชน์จากโอกาสนั้นๆ เราก็จะต้องให้โอกาสตัวเองด้วย เราคงไม่สามารถที่จะหยิบงบการเงินขึ้นมา แล้วก็สามารถทำความเข้าใจมันได้ในตอนนั้นทันทีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยการเรียนรู้ อาศัยการทุ่มเท อาศัยการศึกษาและวิเคราะห์ก่อน เราถึงจะเข้าใจในเรื่องนั้นๆ ก็เหมือนกับโอกาสนั่นแหละค่ะ เราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเตรียมตัวเองเพื่อจะรับโอกาสในเรื่องไหน และเราก็ถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ข้อที่ห้า จงทำตัวให้น่าสนใจ ถ้าคุณเป็นคนที่น่ากลัว เราก็จะไม่สามารถที่จะมีคนอยากเข้าหา ไม่มีคนอยากเข้าใกล้ โอกาสก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจงเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี แต่งตัวให้ดูดี สะอาดสะอ้าน และพูดจาดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะดึงดูดโอกาสเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน โอกาสที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้กับชีวิตเกิดขึ้นโดยรอบๆ ตัวเราเองจะมองเห็นหรือไม่เท่านั้นเอง หากเราเปิดตามองหาความเป็นไปได้ ปาฏิหาริย์ย่อมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ตอนที่คิดว่าจะเปลี่ยนรถใหม่ แล้วเราก็คิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะ อย่างตอนที่ครูเก๋จะซื้อรถ ตอนนั้นคิดไว้ว่าจะซื้อรถสีขาว แต่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหน เวลาที่ขับรถไปตามท้องถนน ก็จะมองเห็นแต่รถสีขาววิ่งอยู่เต็มไปหมด นั่นเพราะเราตั้งใจที่จะมองหา เราก็จะมองเห็นค่ะ โอกาสก็เช่นเดียวกัน ในชีวิตของเราบางทีมันเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับเรื่องราวที่เราอยากจะเปลี่ยนรถนี่แหละ เมื่อเราเริ่มมองหาโอกาส มันก็จะมีโอกาสอยู่รอบตัว เราจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นไปในทุกๆที่ หากเราสนใจในเรื่องใด เราก็จะมองเห็นในเรื่องนั้น และภาพของสิ่งนั้นก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเองให้พร้อม การตื่นตัวอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ และสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของอาหารสมองการพัฒนาตนเอง ก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกๆวันเลย และขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ